สวัสดีครับผมจะพบกับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องฮามอนนะครับผมฮามอนในใบดาบนะครับ ว่า ฮามอนคืออะไรนะครับผม บางคนก็อาจจะทราบบ้างแล้วนะครับ บางคนก็ยังยังไม่รู้นะครับว่าฮามอนคืออะไร ครับผมผมเห็นคำถามนี้ถามมาบ่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ ฮามอนนะครับก็คือเส้นแบ่ง ระหว่างใบดาบนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ใบดาบ จะเห็นมีเป็นเส้นเป็นลายนะครับบนใบดาบเนาะส่วนฮามอนมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกทีนึงนะครับเป็นฮามอนแท้เนาะแล้วก็ฮามอนเทียมนะครับผม ฮามอนแท้นะครับฮามอนแท้ก็คือ อ่า เป็นรอยเส้นระหว่างการชุบแข็งนะครับของใบดาบนะครับเนาะมันจะแบ่งเป็นชั้นนะครับระหว่างความแข็งของคมดาบนะครับแล้วก็ ความอ่อนของใบดาบถึงสันดาบนะครับผมเนาะ เพราะว่าตอนทำฮามอนแท้นะครับเขาจะใช้การพอกโคลนเผาไฟนะครับผมแล้วก็เอามาขัดนะครับถึงจะเห็นรอยฮามอนนะครับเนาะ มันก็ตรงตรงโคมดาบก็จะเป็นแบบแข็งนะครับแล้วก็ตรง ระหว่างกลางกลางใบดาบจนถึงสันดาบก็จะเป็นความอ่อนนะครับความแข็งก็จะอยู่ประมาณโคมดาบความแข็งก็จะอยู่ประมาณห้าสิบแปดนะครับ เอช อาร์ ซี ถึงหกสิบ เอช อาร์ ซี นะครับตรงนี้ก็จะแข็งมากเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนระหว่างใบดาบจนมาถึงสันดาบความแข็งก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด เอช อาร์ ซี นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่ถึงกับว่าอ่อน สันดาบไม่ถึงกับว่าอ่อนแบบกระดาษเลยนะครับมันมันไม่อ่อนอยู่แล้วครับแบบนั้นเนาะคือมันแข็งครับแต่ไม่แข็งเท่ากับคมดาบ ครับเนาะ โอเคครับส่วนเรื่องฮามอนเทียมนะครับฮามอนเทียมก็จะเกิดจากการที่ไปขัดนะครับไปขัด ด้วยวิธีการขัดเครื่องนะครับ ก็เขาก็จะมีบล็อกนะครับจะมีบล็อกวางทาบกับใบดาบไปเลยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องขัด เนาะ มันก็จะเกิดมาเป็นรอยนะครับแบบนั้นเขาทำเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับส่วนมากเขาจะนิยมทำกับเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ห้านะครับลงไปเนาะเพราะว่าพวกนี้ คุณสมบัติของเนื้อเหล็กมันก็จะมีความความความแข็งและความยืดหยุ่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปทำเป็นฮามอนเป็นฮามอนแท้เนื้อเหล็กมันจะแข็งและมันจะเปราะนะครับผมเพราะมันจะเสียคุณสมบัติความยืดหยุ่นไปนะครับเนาะมันก็จะมีการทำแบบหลายแบบนะครับอย่างเช่นเอาไป ยิงเลเซอร์แบบนี้ก็จะมีนะครับเราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับซึ่งมันจะนิยมกันเป็นลายคลื่นน้ำเนาะเพราะว่า ทั้งใบดาบเขาใช้บล็อกนะครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกลายคลื่นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็วางวางทาบตรงคมดาบไปเลยนะครับวางทาบตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้เครื่องขัด คือขัดขัดไปเลยครับมันก็จะเป็นรอยรอยเหมือนใช้เครื่องเครื่องกระดาษทรายขัดแบบนั้นนะครับเนาะ มันก็จะเป็นรอย ทำเพื่อความสวยงามนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเนื้อเหล็กก็จะอยู่ที่ตัวเนื้อเหล็กเองครับไม่เกี่ยวกับลายฮามอนเลยเนาะไม่เหมือนกับเป็นเหล็ก ที สิบ ที่ทำฮามอนแท้นะครับ ถ้าเหล็ก ที สิบ ทำฮามอนแท้คมดาบจะแข็งนะครับแล้วคุณสมบัติเนื้อเหล็กตัวเหล็กตรงที่เป็นสันดาบแล้วก็เป็นใบดาบก็จะมีคุณสมบัติของความอ่อนอยู่นะครับผม โอเคบางคนก็อาจจะรู้บ้างแล้วนะครับผมเนาะว่าฮามอนแท้ฮามอนเทียมแล้วก็ความหมายของฮามอน มันคืออะไรนะครับผมฮามอนแท้ก็จะเป็นเส้นแบ่งระหว่างความแข็งกับความอ่อนของใบดาบนะครับ โดยการพอกโคนเผาไฟแล้วก็มีกรรมวิธีต่างๆในการทำให้เห็นฮามอนนะครับเนาะก็จะอยู่ที่คนทำด้วยนะครับว่าเขาชุบมาแบบไหนเขาทำฮามอนมาแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของฮามอนมันมีลายอะไรมั่งมันมีแบบไหนมั่งขัดคุณคืออะไร คลิปๆต่อๆไปนะครับผมจะทำให้ดูผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับเนาะ ส่วนวันนี้ก็จะมีแค่สองตัวนี้ก่อนฮามอนคืออะไรแล้วก็ฮามอนเทียมคืออะไรฮามอนแท้คืออะไรนะครับผมฮามอนแท้พอกโคนเผาไฟนะครับ ใบดาบคมดาบแข็งนะครับตัวโครงสร้างใบดาบสันดาบมันก็จะอ่อนนะครับ ส่วนฮามอนเทียมคือ ทำเพื่อความสวยงามนะครับไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของเหล็กใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะก็จะเกิดการขัดยิงเลเซอร์บ้างขัดกระดาษทรายบ้างนะครับกัดกดบ้างพวกนี้นะครับเนาะมันก็จะไม่เกี่ยวกับตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องฮามอนประมาณนี้นะครับเนาะส่วนฮามอนแท้มันก็จะมีแบ่งออกไปอีกเยอะเลยนะครับ อย่างลายฮามอนแบบนี้อย่างลายฮามอนเขี้ยวอสูรนะครับตัวตัวลายฮามอนเขี้ยวอสูรนี้ผมเรียกเองนะครับเนาะไม่เกี่ยวกับลายฮามอนใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีใครเป็นคนกำหนดลายมาเองนะครับเนาะ เพราะว่าผมเห็นว่ามันเหมือนเขี้ยวอสูรผมก็เรียกเขี้ยวอสูรแบบนั้นแหละครับ มันเพื่อความสวยงามนะครับเนาะมันอยู่ที่ คนทำลายฮามอนมาอีกทีนะครับ เนาะแล้วก็ ดาบใบดาบมันก็จะมีอีกเยอะนะครับจะเป็นแบบดาบโครงสร้างนะครับส่วนมากใบดาบทางร้านก็จะเป็นแบบ อ่าโครงสร้างมารูนะครับมารูคือแบบ เป็นเหล็กเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยครับเป็นเหล็กแบบเส้นเดียวแล้วก็มาตีเป็นใบดาบนะครับแบบนั้นจะเรียกโครงสร้างมารูแล้วก็จะมีโครงสร้างเยอะแยะเลยนะครับแบบสอดไส้เนื้อเหล็กโอ้เยอะแยะมากมายนะครับดาบโครงสร้างเนาะมันก็จะ ราคาก็อยู่ อยู่ตามกรรมวิธีการผลิตของแต่ละใบดาบไปนะครับเนาะพวกนั้นเราจะยังไม่พูดถึงนะครับรอ ไปเรื่อยๆนะครับเราก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมก็จะพูดเรื่องฮามอนแท้ฮามอนเทียมแล้วก็ฮามอนคืออะไร โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะพูดแค่นี้นะครับผมนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ